โอ้ยสวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ มาหากินน้ำทงน้ำทา มาเบิ่งว่ามันสิเลิกส่ำใด
โอ้มาเลย
อ๋อคือเป็นตลกแต่ตัว จังได๋กูสิขุดได้เนาะบ่ะ <laughs> โชว์ โอ้ยได้แล้วพี่น้องเห็นว่านี่นี่คือกระปู กระปูเนื้อเด้อกระปูขุดพี่น้องมันยังแสบ
นะ
ปูย่ำเกี่ยวเข่ามันมันได้พี่น้องไปพี่น้องไปหาขวยกระปู นี่แหละบรรยากาศทงไฮทงหน้า เพิ่นเกี่ยวเขาออกแล้วพี่น้อง <laughs> เขาน้ำซ้ำปลาเพิ่นเกี่ยวแล้วเห็นแต่ห้อย เกี่ยวพุ่นล่ะ วิถี วิถีชีวิต ชาวบ้าน บ้านนอกคอกนาหากินตาม ทงไห่ทงนาเด้อพี่น้องเอ้ย
มันพูดไงเป็นตะยาก โอ้ได้แล้วตัว
พูด โชว์หน่อยค่ะ
ขุดไหมเหรอ
ตัวใหญ่ปะ กัดมันปะ พูด ได้สองตัวเลยเด้ ผู้ขากับเอิ้นข่อยก็มาขุดคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิข่อยสิ
แต่ว่าบ่เห็นควยกระปูเด้
ข่อยก็มาขุดคือกัน
ผู้ขาก็มาขุดกันแต่ว่าบ่เห็นควยกระปู
ขากล้องข่อยก็บ่มีแบตเตอรี่พี่น้อง ชาร์จบ่เข้าเลยเดี๋ยวมือถือเอาบัดทีนี้
โอ้ต้อง
พูดล่ะ เพิ่นเศร้านะเบิ่งเพิ่นนี่ล่ะหาขวยมันพี่น้อง หาขวยอีปู หอมอัน ถ้าผู้ใด อยู่น้ำทงไฮทงหน้าแต่ก่อนเนาะมันสินะสิเข้าใจดีเนาะพี่น้องมันหอมหอมหญ้าหอม หอมทง <laughs> อันนี้มันเป็นคลองน้ำแม่นบ่ต่อย
อืม
อันนี้เป็นคลองน้ำเด้อพี่น้อง เพิ่นว่ากระปูขุดมันจังแสบบ่มันจังมัน จังว่าเบิ่งกันเด้อพี่น้องว่าเฮาสิได้หลายปานใดมื้อนี้ พู้นหาหู้หู้ขุดไปขุดมาหู้กระตันก็มี หาก็บ่เห็นโตบัด
หูตัวหูตัว
หู้ขี้ตัว พี่น้องข่อยได้แล้วพี่น้อง <laughs> เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ย
ตัวแรกของตัวแรกของ
ตัวแรกของข่อยได้บ่ได้ข่อยบ่ได้ขุด <laughs> เบิ่งอู้ยตัวแม่ยังดีแม่นบ่เนี่ย
อืม
นั่นพี่น้องเห็นบ่กระปูขุดเด้นี่เนี่ยเห็นบ่ก็จับเป็นอยู่เด้อนี่ เห็นบ่
แต่ว่า มันก็ขุดง่ายกว่าอยู่ไร่นาเด้มันดินรวมรวมรัวๆเนาะ
ตัวแม่ เออเนาะ
บ่อู้หู
ตัวแม่ย่างดีพี่น้องพุ่น
โอ้หูตัวนี้
โอ้ตรงนู้นอยู่ไกลๆกัน
นี่
โอ้ย
ไปเล็ดเตะอยู่
พุ่นว่ามันของง่ายๆเด้อพี่น้องแต่ว่าของแซ่บมันก็ต้องยากแน่นั่นล่ะพุ่นปุ้ยได้อีกแล้วตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวแม่
ตัวแม่อีกแล้วค่ะพี่น้องไปมาดูกันว่าเขาสิได้หลายปานใดมื้อนี้สิได้พอสิบตัวบ่สวัสดีเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ข่อยใส่สุดมาขุดกระปู <laughs> ข่อยได้แล้วสองตัว
ตัวนึงบังเอิญวะ
ข่อยแล้วสองตัว ตัวหนึ่งมันเอินอันเที่ยไปแล้วมันตัวน้อยนะขามันขาหักซ้ำขาบ่สมบูรณ์เบิ่งวิธีการขุดพี่น้องน่ะเห็นบ่ตัวแม่แม่นบ่นี่ตัวนี้
ตัวแม่ตัวตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้
มันกัดนิ้ว
ตัวผู้
เลยมันได้หลายตัวเลยเด้พี่น้องหาขวยมันนะพี่น้องเคลียร์หาขวยมันเพิ่นหัวแต่เกี่ยวเขาใหม่ๆมันก็หายากแน่จักหน่อยแม่นบ่เป็นหยังเนี่ย
เอาไปไว้ค่ะ
นี่คืออะไรเนี่ยแบบนี้บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยข่อยมาปลดปล่อยอย่างคักบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามีหมามาด้วยตัวหนึ่งคุณคู่ข่อยตัวหน่อยด้วยตัวใหญ่ไป
ตัวตัวพ่อเป็นสาวแต่รูปบ่ลง
ย่างหลุดตัวพี่น้องเอ้ยข่อยก็นั่งข่อยก็นั่งเบิ่งตูดปวดเบิ่งอีแต่มันขุดข่อยลมกะมีแห้งมีแห้งเป็นตานอนเว้นดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ยข่อยคือสีได้กับปูซ้ำนี่ล่ะได้สามสี่ตัวอยู่เด้อข่อยก็ได้อืมหมาก็นั่งเป็นหมู่กันอยู่นี่ล่ะหมาก็ได้ เฮ้ยมีแห้งคักลมพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากมาเมืองไทยมาหน้านี่เด้อพี่น้องมันพออยู่นะมันบ่ฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ยไปขุดกระปูต่อเบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยสรุปแล้วข่อยได้เบิ่งข่อยได้พี่น้องเบิ่งเพิ่นได้เครื่องคุเครื่องแข้งกระปูอันไฮ่นาได้นี่ขุดเอาได้นี่พี่น้องข่อยอันหากแตกหากแตนออนซ่อนบุญสรุปแล้วข่อยโตซับเกือบสิสู้โตเอาโลดข่อยไปขุดก็ได้ <laughs> หลังเวอหลังวากเบิดทั้งข่อยมาเบิ่งเพิ่นพี่น้องโอ้ยอย่างงาม อันนี้ดองเด้อบาดที่นี่บ่แม่นเจ้าสิได้สองโลอยู่บ่ปะติคลิปนี้ก็สิเอามาให้หมู่เจ้าเบิ่งส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยข่อยขุดเกือบมันข่อยสิเป็นลมนี่บ่แม่นี่บ่โลละเจ็ดสิบบาทโอ้ยกระปูขุดง่ายกระดอกเบิ่งมือข่อยจนสิโพงเบิ่งเอาโลดพี่น้องผู้ใดอยากได้สั่งได้เด้อจ้ะนี่บ่ขายแพงดอกโลละแปดสิบ <laughs> โลละร้อยคันผู้ใจดีให้เพิ่นก็โว้ยปูขุดเนาะแต่สิได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยข่อยว่าวะเอาพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อคลิปนี้ข่อยลาไปก่อนข่อยไปขุดกับปูข่อยสิฮากแตกแล้ว ไปละจ้าสวัสดีค่ะ